สวัสดีค่ะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะ แล้ววันนี้โรเซ่มากับเกม Cruise Royale ค่ะ ใครที่รอเกมนี้จัดให้แล้วเด้อ
Welcome aboard the Cruise Royale.
แน่นอนว่า <laughs> โรเซ่เนี่ยมันต้องมากับทุนร้อยอยู่แล้วนะคะ ต่อให้จะไปเล่นทุนพันทุนหมื่นมาเนาะ ทุนร้อยก็ต้องจัดนะคะ เอาใจสายงบร้อยซะหน่อยเนาะ เธอ อะ ไม่พูดพร่ำนะคะ ไม่เสียเวลาออกสตาร์ทจ้า ทำไมอะโรเซ่ออกสตาร์ท bet บาทตลอดเลย bet บาทไม่พอ auto 50 หมุนด้วย จริงๆ auto 50 หมุนน่ะ อาจจะไม่ได้รอถึง 50 หมุนหรอกค่ะ <laughs> สารภาพเลย ถ้าน้องแตกเปี้ยงปั้งมาตั้งแต่ 2-3 หมุนแรกนะคะ โรเซ่ก็หยุดนะคะ แล้วก็ปรับ bet ขึ้นใหม่ค่ะ เป็นการแบบว่า auto ไว้ก่อนละกัน 50 หมุนเนาะ ถ้าหมด 50 หมุนแล้วเรือมาสั่น ลดไป 50 บาทไม่แตกเลย ก็ค่อยคิด ละกันว่า เอ๊ะ ยังไงต่อดีนะ <laughs> เนาะมันเป็นแบบ play safe นะคะ เราก็เล่นประมาณนี้แหละ โอเค คำเตือนนะคะ เหมือนเดิมเลยสำหรับน้องๆ หนูๆ ท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะ โดยโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ทุกคนเหมือนน้องจะมาเลยเมื่อกี้ เหมือนเฉยๆนะคะ <laughs> น้องยังไม่มา น้องแค่เหมือนแหละ อู้
First class.
เอาแล้วดอกนี้ยังไง โอ้โห นึกว่าจะไหลสวยๆซะละ ผิดคาดนิดหน่อยแต่ก็ ไม่ได้แย่มาก <laughs> โอ้ยเธอ หาปลั๊กก่อนนะเธอ แบตดิฉันก็จะหมด เป็นงง เอาเมื่อกี้อะไรแตกเนี่ยพอแบบlobster มา พอมัวแต่หาปลั๊กอยู่ก็แบบ โอ้ยอะไรแตกก็ไม่รู้ รู้เรื่องเลย ทุกคนเรา พอเจอปลั๊กแล้วสายชาร์จก็หาไม่เจอ ชีวิต ชะนีน้อยนางหนึ่งนะคะ <laughs> ก็ว่าไป ไหนจ้า เอายังไง เอายังไง แกมันก็จะหมดไปเฉยๆดิหรอ ก็จะไม่แตกเลยเหรอ ว่าบุญว่าบาปมาก แกเอ้ย ร้องไห้ได้นะ จังหวะเนี้ย แต่ยังไม่ร้องค่ะ อดทนไว้ก่อน <laughs> เอ้ย อีก5หมุน ถ้าไม่เกิดก็ปรับ bet ไม่ได้นะแก มันจะ bet 2-3 บาทได้ยังไงเอ่ย bet บาทยังไม่แตกเลย เดี๋ยวจะซื้อฟีเจอร์มันจบๆไป ซื้อได้หรือเปล่าเนี่ย หรือถึง50 บาทไหมเนี่ย แกบาทหนึ่งฟีเจอร์นี่ เอ้ย50พอดี หาทำปะ หาทำมะ แกเราจะลองเสี่ยงไหม โอเคปะ50เราก็จะเหลือ2บาทไว้ bet เอ้าไม่ใช่ดิเราต้องกดซื้อฟีเจอร์โอ้ย ตายละเหลือบาทเดียวไว้ bet นะคะ หรือว่าคลิปนี้มันจะตัดจบแค่นี้วะ3นาที ไม่รู้ล่ะทุกคนมา8หมุน เอาดิ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะอันนี้น่ะมามันคือเรื่องจริงนะเธอ เล่นอะไรของเธอเนี่ยวันเนี้ย บอกเลย หาทำมาก หาทำสุดๆเอาดี อย่างสวย ของจริง ล่วงเลยล่วงเลย อ้าวแตกบาทกว่าใจชื้นละมีเบ็ดต่อแน่นอนละ2บาทแป๊บนึงทุกคนขอชาร์จแบบนึงทุกคนลุ้นรอหน่อย
Exciting. Let's go.
เฮ้ย เฮ้ยมี5บาทเลยเว้ย ชีวิตไม่อับเฉามาอีกนี่ไงนี่แน่นี่แน่ แกก็ เจอเลย28บาท เฮ้ย คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีไม่มีไม่รู้อะรอดูแล้วกัน ยังไงสาว
Exciting.
จังหวะนี้ต้องได้ต้องโดนแล้วเปล่า
First
เฮ้ยเฮ้ยเธออีก5บาทเราจะเท่าทุนเว้ย <laughs> อีก5บาทเราจะเท่าทุน เรียบร้อยเกินมาแล้วพี่น้องจังหวะนี้เอาแล้วโคตรสวย โอ้เธอหวานเจี๊ยบปะเนี่ย <laughs> อุ้ยฮะ เอ้าทำไมมัน100กว่า super mega 100อ๋อตัวคูณ เราลืมเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว คนพาเล่นอะไรก่อน ไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ย ดอกสุดท้ายก้อนโตๆ32 บาท 40 ตังค์ จบนะสาว191 บาท191 45 สตางค์มา มีกำลังใจในการ bet ต่อแล้วแก bet บาท30หมุน ไม่ work ค่อยไปต่อนะคะ อุ๊ยวันนี้มันเริ่มด้วยดีเนาะแบบใจใหญ่ ไม่เอาละ กี่บาทเนี่ยไม่เข้าสักที ลอง2 บาทสิเหมือนที่โรเซ่บอกทุกคนถนนยังมีวันคี่วันคู่ดวงเราก็มีวันคี่วันคู่เหมือนกันนะ คิดเองนะคะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้ละสำรวจมาแล้วนะคะสำรวจจากใครนะคะจากตัวเองเลย งานวิจัยปะเนี่ย
Cheers.
ประมาณนี้แหละทุกคน เปิดเทอร์โบหน่อยเป็นไรทำไมช้าจัง เรารีบอะวันนี้ เอาทุกคนหน้าอ๋อตกใจหมดดูว่าหน้าเราไม่ขึ้น <laughs> ตกใจเมื่อกี้ไม่เห็นหน้าตัวเองอ๋อ
Good luck.
นึกว่าการ์ตูนเราไม่ขึ้นซะแหละ เอาดิครับดอกนี้
Exciting.
มีไหลวาย4ตัวแบบนี้ อย่าง นี้แหละเธออย่างนี้หน่อยค่อยสมเป็น
Let's go.
Cruise Royale หน่อย
Cheers.
ต้องแตกวายยกแผงแบบนี้
First class.
ก่อนหน้านี้ของเก๊นะคะอันนี้ของจริง ละ
Let's go.
ไหลไปให้สุด นี่แน่นี่แน่ เอาแล้ว ใช้เล่นนะเราเนี่ย ไม่ธรรมดานะจ๊ะ บอกเลย บอกเลย super mega 110 บาท แก มาเหอะ จะค็อกเทลจะเหล้าจะ lobster ได้หมดจังหวะเนี้ย ขอแค่เข้ามา
First class.
อย่าบอกว่า scatter เข้านะเธอ เฮ้ย สุดท้ายแล้วเธอก็มาหลอก เธอไม่ล่วงอะ ยังไง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
Exciting.
จัดจ้านในย่านนี้จังหวะเนี้ย <laughs> ไม่มาสักทีเป็นงง เอา
Good luck.
scatter ไม่เข้าแตกวายก็ยังดีดูดิวายที่ยิบเลย เราอยากได้ตัวแพงจังวะแบบดอกเดียวเสี่ยวทั้งซอยอะไรอย่างเงี้ย
Cheers.
โอ้ยลุ้นนานมากไม่มาสักที หลายรอบแล้วเนี่ยเอา แตกไปก่อนนะลูก ไหลดอกนี้แล้วเดี๋ยวพอแล้ว ลุ้นนานไม่ไหว โอ้โห แกเอ้ย ยังไง ยังไงยังไงไหนว่ามาสิ มันไหลถึงไหนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โห super mega ดอกนี้151 บาทพอแล้วแกเราจะไปเล่นเยอะเล่นแยะอะไรก่อน มา เชี่ยกดหยุดไม่ทันเอา ด้วยเอามาไหลต่อมาดิ
Let's go. First class.
เราพอนะทุกคนวันนี้แบบ
Exciting.
วาสนาได้มาถึงเบ็ด2 บาทนี่แหละเอา lobster แตกว่ะ ไหลดอกนี้สวย จบเท่าไหร่ดีสาว ตัวคูณเท่าไหร่ดีนะ
Cheers.
ไหนนะโอ้โห เธอแดงทั้งแผงมากเมื่อกี้ lobster มาทั้งทะเลแล้วมั้ง ตายละน้องจะสูญพันธุ์หรือเปล่าเนี่ย จังหวะนี้ lobster ทั้งทะเลได้มาอยู่บนกระดานของโรเซ่แล้วนะคะ จบนะ จบนะ super mega 112 บาท โอเค วันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โรเซ่กันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ